ว่าการยอมรับที่จะให้เปิดมีการมีองค์ความรู้นี้ในสังคมอยู่บ้างนะครับเพื่อจะได้ให้เข้าใจเรื่องความหลากหลายทางวัฒนธรรม
ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นความหลากหลายทั้งนั้นเลยครับ
ครับ
แล้วก็เพื่อไม่ให้ความหลากหลายนั้นมันปะทะจนกระทั่งกลายเป็นการไม่เข้าใจทางปัญญาและกลายเป็นการใช้กำลังใช้อะไรต่างๆใช้อำนาจเข้าไปจัดการกันซึ่งไม่ถูกเพราะมันจะไม่นำมาซึ่งความสงบ
ครับ
ก็รัฐก็ควรจะเปิดเวทีให้มีของแบบนี้ซึ่งอย่างเช่นในวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะฮะวันที่ 15นี้เนี่ยทางศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธร
ครับ ครับ
ซึ่งอยู่ร่วมกันกับกระทรวงวัฒนธรรมนั้นเนี่ย
ครับ
เราก็จะจัดเวทีพูดคุยกันเรื่องหมู่บ้านผีปอบ
อือฮึ
ไม่ได้เป็นการเรื่องงมงายนะฮะแต่หมายถึงว่าเอามิติทางด้านสังคมวิทยามิติทางด้านมนุษยวิทยาเนี่ยมานั่งพูดคุยกัน
ครับ ครับ
ว่าคล้ายๆกับสิ่งที่เราสนทนาวันนี้เพื่อให้คนวงอื่นๆได้รับฟังบ้าง
อือฮึ ครับ
แต่อย่างไรก็ตามในฐานะที่ผมเป็นคนบวชเรียนมานะครับ
ครับ
ผมคิดว่าเรื่องที่ถูกที่สุดก็จีรังยั่งยืนที่สุดก็คือว่ากฎแห่งกรรมนั้นมันมี
อือฮึ
เรื่องกิเลสนั้นเป็นสิ่งที่เราต้องฝึกในการที่จะลดละเลิก
ครับ
แล้วก็ถ้าเราคิดว่าเรายังเคารพนับถือในเรื่องศาสนธรรม
ครับ
และถ้าเป็น ยิ่งถ้าเป็นชาวพุทธด้วยนะครับผมก็ยิ่งอยากจะเรียกร้องให้เรานั้นเนี่ย
อือฮึ
ประพฤติศาสนา
อือฮึ
อย่าได้เพียงแค่ถือศาสนาในบัตรประชาชน
อือฮึ
ส่วนเรื่องอื่นๆนั้นเนี่ยผมคิดว่า ก็สามารถให้มันเป็นไปตามสถานการณ์ของชุมชน
ครับ
เพียงแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ชุมชนมองเห็นว่า แรงช่วยแรงขับแรงจัดการภายในชุมชนอ่อนแอจนไม่สามารถจะช่วยขจัด เรื่องของการฉ้อโกงการนำความรุนแรงเข้ามาสู่ซึ่งอันนั้นเนี่ยเป็นอีกกระบวนการหนึ่งแล้วนะครับอันนั้นภาครัฐก็ควรจะมีกระบวนการเข้าไปร่วมกับภาคชุมชนในการเข้าไปช่วยคัดกรองของพวกนั้นออกมาให้เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความรุนแรงครับ
ครับ อือฮึ อือฮึนี่คือสิ่งที่รัฐจะทำต่อเรื่องเหล่านี้
ครับซึ่งเมื่อเช้านี้ก็ได้ไปคุยกับท่านรองปลัดกระทรวงมหาดไทยด้วยนะครับแล้วท่านก็เห็นตรงกันคล้ายๆกับน้องว่า
ครับ อือฮึ
คือไม่ควรที่จะเอาอำนาจของรัฐเนี่ยเข้าไปยุ่มย่ามอะไรเลย
อือฮึ
นะครับเป็นแต่เพียงว่ารัฐควรจะตั้งหลักตั้งตัวไว้บ้างเพื่อจะเตรียมตัวนะฮะเคารพวัฒนธรรมชุมชน
ครับ อือฮึ อือฮึ
เคารพชาวบ้าน
อือฮึ
แล้วก็เคารพเรื่องความสงบที่เขามีอยู่
อือฮึ
ส่วนในขณะเดียวกันถ้าหากว่าความสงบที่มันกำลัง เกิดเปลี่ยนแปลงจะกลายเป็นเรื่องความรุนแรงอย่างเช่นกรณีที่เกิดขึ้นหรือว่าอันอื่นนั้นเนี่ยรัฐควรจะเตรียมตั้งในการที่จะเป็น
ครับ
คู่หูในการที่ชุมชนและกระบวนการต่างๆที่เขาจะเรียกร้องว่าเข้าไปแต่ไม่ใช่เข้าดานหน้ากระดานเข้าไปทุกพื้นที่ไม่ใช่
อือฮึ ครับ
เฉพาะพื้นที่ที่เขาเรียกร้องเพราะนั้นเจ้าของพื้นที่คือประชาชนเจ้าของวัฒนธรรมก็คือชาวบ้าน
อือฮึ
ถ้าเขาเรียกร้องจึงจะค่อยๆเดินเข้าไปแล้ววิธีการก็แต่ละที่ก็ไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน
ครับ
แต่เป็นเรื่องที่ต้องร่วมคิดร่วมทำไปด้วยกันครับ
อือฮึครับวันนี้คุณวีระศักดิ์เห็นให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องพรบศาลเจ้า
นั่นเป็นเรื่องที่มีคนถามว่ามีกฎหมายไหมนะฮะเรื่องแบบนี้
กฎหมายที่จะดูแลเรื่องนี้
ซึ่งผมก็บอกว่ากฎหมายที่ใกล้เคียงที่สุดเท่าที่เรามีเวลานี้เป็น
ครับ
คือถ้าถามในฐานอำนาจของกฎหมาย
ถ้า ครับ
ฐานอำนาจของกฎหมายวันนี้มันไม่มีอะไรที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยตรงนอกจากที่ใกล้ชิดที่สุดคือเรื่องพรบศาลเจ้าแต่นั่นเป็นกฎหมายที่ออกมาเพื่อดูแล
ครับ
ถาวรสถาน
อือฮึ
บางอย่างที่ตั้งขึ้นมาแล้วรัฐก็อยากจะรู้นะตั้งแต่สมัยนู้นนะที่กฎหมายมันออกมาก็อยากจะรู้ว่า
ครับ อือฮึ
กระบวนการเรื่องดูแลทรัพย์สินเป็นยังไงผู้จัดการต้องมีคุณสมบัติดังอย่างไรตามระเบียบหรือไม่
ครับ ครับ
แล้วก็ ดูเรื่องบัญชีแล้วก็จบอยู่แค่นั้นเพราะนั้นนั่นคือใกล้สุดแต่ว่ากฎหมายนั้นก็ไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่อง
อือฮึ ครับ อือฮึ
พิธีกรรม
ครับ
ไม่ยุ่งในเรื่องพิธีกรรมเลย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เป็นการให้ความรู้เท่านั้นเองว่าอยู่ดีๆบอกว่ารัฐจะแห่เอากฎหมายวิ่งตึงๆเข้าไปเนี่ยมันไม่มีนะ
อือฮึอือฮึ อือฮึ
นอกจากไปเทียบเคียงเห็นกฎหมายใกล้เคียงอย่างยิ่งก่อน
ครับ
และในขณะเดียวกันศึกษาในประเด็นด้านวัฒนธรรมเถอะเพราะมันเป็นเรื่องความหลากหลายในวัฒนธรรมทางสังคม
อือฮึ ครับครับเอาละครับท่านผู้ชมครับมาจนถึงช่วงท้ายรายการแล้วก็น่าจะพอมีข้อสรุปนะครับบนโต๊ะสนทนาโต๊ะนี้นะครับว่าเรื่องของความเชื่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไสยศาสตร์หรือว่าการทรงเจ้าเรื่องของเทพนั้นเป็นสิ่งที่มีหลากหลายมิติและก็อย่างที่คุณวีระศักดิ์ว่านะครับก็คือว่าเราควรที่จะสร้างองค์ความรู้รู้เรื่องนี้จริงๆเพราะต้องยอมรับความจริงว่าปฏิเสธไม่ได้กับความเชื่อไม่ว่าจะด้วยวิธีการใดก็ตามความเชื่อที่ว่านี้มีอยู่ในแทบจะทุกส่วนของสังคมไม่ว่าจะเป็นที่ไหนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสังคมไทยของเราเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรจะทำและก็จะต้องทำก็คือว่าต้องรู้ว่าอย่างไหน ที่เป็นสิ่งที่ไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อสังคมอย่างไหนเป็นสิ่งที่สอกเขาว่าจะเป็นการหลอกลวงสอกเขาว่าจะใช้ความเชื่อนี้มากอบโกยผลประโยชน์ใส่ตัวก็จะต้องมีการแจ้งเตือนแน่นอนครับก่อนที่จะแจ้งเตือนนั้นก็จะต้องรู้ก่อนว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ชอบมาพากลสำหรับวันนี้เวลาคมชัดลึกหมดลงแล้วนะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านขอบคุณผู้ร่วมรายการทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ